ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ลงว่าสิพาพี่พาน้องมาปลูกผัก ผักกะหล่ำ กะหล่ำห่อ กะหล่ำห่อใหญ่ พ่อใหญ่ลงว่ามันเพียรง่ายก็เลยไปได้เบี้ยมา ลูกชายไปได้เบี้ยมาแต่ไสบุ ได้มา 200 เบี้ย ก็เลยสิเอามาลองปลูกครับ ปีกายปลูกลองเบิ่ง รู้สึกว่าเพียรง่ายพอสมควรพี่น้อง อันปลูกไว้ก็บ่ค่อยได้ฉีดยา ก็บ่ค่อยมีโรคมีภัย บ่ค่อยมีบ้งมีแมงปานใดนะ คือว่าเพียรง่าย ห่อไวห่อแน่นดีดีพี่น้อง พันธุ์ใหญ่ จั่งว่าได้เบี้ยมาก็สิมาลองเบิ่ง กำลังสิเตรียมแปลงปลูกพี่น้อง เพราะว่าได้ใช้รถไถยกร่องไว้แล้ว ร่องก็ยาวพอสมควรอยู่พี่น้อง ประมาณเกือบ 20 วาพี่น้อง พ่อใหญ่ลงสิมาแต่งหนานไว้ก่อน จักหน่อยสิได้ปลูกพี่น้อง จั่งไปตามเบิ่งเด้อว่ามันสิห่อดีส่ำใด ไปเบิ่งแปลงปลูกพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แปลงยายลงสิปลูกนี่ โอ้ ยาวไกลเติบอยู่พี่น้อง ยาวเกือบ 20 วาพี่น้อง อันนี้มันแปลงผักหอมครับ หอมแดง หอมแดงปลูกเรียบร้อยแล้ว เอาฝุ่นขี้หมูหว่านแล้วใส่เฟียงปกบัด คลุมหญ้าไว้กะ ลกหญ้าบ่ทันพี่น้อง หญ้าแฮงเหลือเกินพี่น้อง พอขึ้นมาปุ๊บ มันก็สิบ่ค่อยมีหญ้านะ เพราะมันขึ้นได้ มันก็บ่มีหญ้า มันก็ขึ้นได้เร็วกว่าพี่น้อง ก็ต้องคุ้มกันพี่น้องนี่ แปลงนี่ แปลงว่าสิปลูกกะหล่ำห่อใหญ่ จั่งไปเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิงาม สิห่อใหญ่ส่ำใด พ่อใหญ่ลงก็สิไปเฮ็ดหนานต่อกันพี่น้อง